จิต เหนือโลก ด้วยอตัมมยตา อตัมมยตา มีปาฏิหาริย์ คือดุลดันจิต ให้ขึ้นไปเหนือโลก อย่ามาอยู่ที่นี่ กับอารมณ์เหล่านี้ ที่มันปรุงแต่ง ซ้ายที ขวาที หน้าที หลังที กระตุกข้างนั้นที กระตุก ข้างนี้ที ไม่มีความสงบสุข อตัมมยตา จะดุลดันจิต ให้ละสิ่งเหล่านี้ ไม่ใยดีกับสิ่งเหล่านี้ ดุลขึ้นไป ให้อยู่เหนือโลก เหนือโลก เป็นโลกุตตระ ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้ ถ้ามันขึ้นไปอยู่เหนือ อารมณ์ เหนือโลกเหล่านี้แล้ว ไม่มีอะไร ดึงดูดเอาไว้ได้ ทำให้จิต อยู่เหนือโลกแห่งการ ปรุงแต่ง โลกนี้ เป็นโลกแห่งการ ปรุงแต่ง ปรุงแต่งไว้หลอกลวงกัน มีอตัมมยตาแล้ว มันไม่มีความโง่ ถึงขนาดไปหลงไหล ในโลกแห่งการหลอกลวง ซึ่ง เต็มไปด้วยการ ปรุงแต่ง อตัมมยตา หมายถึง ความเป็นผู้มีสติปัญญา ความสามารถรอบรู้ และรู้สึกตัว ไม่เปิดโอกาสให้อารมณ์ใด ในภายนอก และกิเลสใด ในภายใน มาปรุงแต่งจิต ให้กระเพื่อมเป็นกิเลสขึ้นมา ในทุกกรณี ความมีสติปัญญามากพอ จึงมีความรู้ คือปัญญา มีความรู้สึกตัวคือสติ จนไม่เปิดโอกาสให้อารมณ์ใดๆในภายนอก จะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะก็ตาม หรือว่ากิเลสภายใน อนุสัย เป็นต้นก็ตาม มาปรุงแต่งจิต ให้จิตไหว ไปจากปกติ ไปสู่ความเป็นจิตที่มีกิเลส ไม่ว่ากรณีใดๆ ไม่ว่าในที่ไหนๆ ไม่ว่าในระดับใดๆ นี่ความเป็นอตัมมยตา มีความหมายอย่างนี้ ทำให้จิตไม่เปลี่ยนแปลง ไปในทางที่จะเป็นกิเลส ธรรมดา จิตก็ไม่ได้เป็นกิเลส ต่อเมื่อมีอารมณ์มายั่วเย้า มาปรุง ให้มันเป็นกิเลส หรืออนุสัยภายใน แสดงออกมาเป็นอาสวะ มันเป็นกิเลส มันมีไม่ได้ ถ้ามันมีอตัมมยตากำกับอยู่ ผู้ใดมีอตัมมยตา ผู้นั้นจะมีจิตปกติ คงที่อยู่ในความสงบสุข เยือกเย็น บริสุทธิ์ ผ่องใส เป็นอิสระ นี่คืออตัมมยตา จิตอยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งคู่ อตัมมยตา มีปาฏิหาริย์ให้จิตมนุษย์ อยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งที่เป็นคู่ เป็นคู่คู่ หมายความว่ามันตรงกันข้าม ดี ชั่ว นี้ ตรงกันข้าม บุญ บาป นี้ ตรงกันข้าม สุข ทุกข์ ตรงกันข้าม นรก สวรรค์ ตรงกันข้าม เกิดตาย นี้ ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามเป็นคู่คู่ หรือว่าในกรณีโลกโลก ก็เรื่องได้เปรียบเสียเปรียบ นี้เป็นคู่ เรื่องแพ้ เรื่องชนะ ก็เป็นคู่ เรื่องขาดทุน เรื่องกำไร ก็เป็นคู่ นี่เรียกว่าของเป็นคู่ หรือจะพูดอย่างศัพท์วิทยาศาสตร์ว่า positive หรือ negative มันเป็นคู่ จิตที่ไม่มีความรู้เพียงพอ มันตกอยู่ใต้อำนาจของที่เป็นคู่ ตกอยู่ใต้อำนาจคือ ไปหลงรักฝ่ายหนึ่ง ไปหลงเกลียดฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้อยู่ตรงกลาง หรืออยู่เหนือ ตกไปในฝ่ายดี มันก็มีปัญหาไปตามแบบดี ตกไปในฝ่ายชั่ว มันก็มีปัญหาไปตามแบบชั่ว อยู่เหนือไปเสีย เหนือชั่วดี ก็ไม่มีปัญหาอะไร อตัมมยตา ทำให้มองเห็นว่า โอ้ ดีก็แค่นั้น ชั่วก็แค่นั้น บุญก็แค่นั้น บาปก็แค่นั้น นรกก็แค่นั้น สวรรค์ก็แค่นั้น ได้ก็แค่นั้น เสียก็แค่นั้น ขาดทุนก็แค่นั้น กำไรก็แค่ นั้น หัวเราะ ก็แค่นั้น ดีใจ ก็บ้าอย่างหนึ่ง เสียใจ ก็บ้าอย่างหนึ่ง ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ ไม่เอาคู่ นั่นแหละ ปกติ ไม่ดีใจ และ ไม่เสียใจ การเผชิญหน้ากับกิเลสนั้น ดูเถอะ มันเดือดร้อน มันมืดมัว มันหม่นหมอง มันเจ็บปวด มันสารพัดอย่าง และ แล้วมันก็ต้องต่อสู้กับกิเลส ในลักษณะที่ เอาไม้ สั้น ไปลันขี้ กระเด็นเข้าหน้าเข้าตา คนที่ไปรันขี้นั้น ถ้ามีกิเลสแล้ว มันเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องมีกิเลส มันดีกว่า ไม่ต้องเอาไม้สั้น ไปรันขี้ มีอตัมมยตา ไม่ต้องเผชิญหน้ากับกิเลส มันไม่เคยพบกัน ไม่ต้องพบกับกิเลสดอก นี่ ปาฏิหาริย์อันสูงสุด ของความมีอตัมมยตา ให้ง่ายง่ายเข้า ก็เห็นได้ว่า ให้มันอยู่เหนือ อารมณ์ร้าย โดยประการทั้งปวง คนธรรมดานี้ ควรจะรู้สึก อารมณ์ร้าย ที่มีประจำ ประจำโลก ประจำมนุษย์ ประจำจิต ประจำบ้านเรือน ประจำครอบครัว ยกตัวอย่าง อารมณ์ร้าย ข้อแรก เป็นความรัก เกิดขึ้นแล้ว เป็นอย่างไร ก้น ไม่ติดพื้น มันก็เผา ไปตามแบบของความรัก เป็นไฟ เปียกไปตามเรื่องตามราวของมัน หาความปกติสุขไม่ได้ กระวนกระวาย กระเพื่อมไม่มีหยุด นี่ ความรัก อารมณ์ร้าย ทีนี้ ความโกรธ เอาสิ เกิดขึ้นมาแล้ว เป็นอย่างไร มันกลายเป็นอีกโลกหนึ่งทีเดียว เป็นไฟ เป็นไฟไปทั้งนั้น แม้มันจะสนุก เมื่อแรกโกรธ แต่แล้ว ก็นั่งกอดเขา หลังจากที่โกรธแล้ว ความเกลียด เกลียดใครก็ตามใจเถอะ เกลียดฟ้า เกลียดฝน ก็ตามใจเถอะ พอลงเกลียดแล้ว มันหาความสงบสุขไม่ได้ ไม่ต้องเกลียด ดีกว่า ความกลัว กลัวเข้าแล้ว เป็นอย่างไร มันไม่มีแผ่นดินจะอยู่นั่น สู้ ไม่กลัว ไม่ได้ พุทธทาส ภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายเรื่อง ปาฏิหาริย์ แห่งอตัมมยตา